ธรรมะคือความจริง ความจริงในโลกความจริงของธรรมชาติความจริงคืออะไรธรรมชาติทุกอย่างในโลกมีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาผู้เจ้าตรัสรู้ความจริงตรงนี้ โยมดูได้เลยนะคนเกิดตายสัตว์เกิดตายรถมีแล้วก็พังบ้านพังนะเกิดแล้วก็พัง สุขเกิดแล้วก็ดับทุกข์เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีอะไรที่เกิดแล้วจีรัง มีใครสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีทุกข์แช่ทั้งวันมีไหมไม่มี ทุกอย่างเกิดดับเกิดดับเนี่ยสัจจะความจริงธรรมะคือตรงนี้ มีประโยชน์อย่างไร โยมรู้สัจจะความจริงตรงนี้แล้วโยมพ้นจากความตายได้เข้าใจไหม บาปกรรมมีจริงหรือไม่แล้วอะไรที่เรียกว่าบาป การเบียดเบียนกันนั่นแหละเรียกว่าบาปเบียดเบียนทั้งตนเองเบียดเบียนทั้งผู้อื่นนั่นแหละคือบาปนะ นั้นผิดศีลห้าเนี่ยคือบาป ปาปกานังอกุศลานังบาปอกุศล ไม่มีใครเห็นแต่โยมเห็น และสิ่งที่โยมเห็นและโยมรู้เนี่ย มันจะเรียกเป็นอนุสัยคือความเคยชินของจิต มันจะติดไปอาตมาไปเจอกำนันอยู่คนหนึ่งใกล้จะเสียชีวิต แกก็ บอกให้แกอยู่กับลมหายใจ บอกอยู่ไม่ได้เลยครับคอยนึกถึงแต่ไปซ้อมผู้ต้องหามา เคยฆ่าปลาเห็นนะ มันทำอะไรมามันคอยนึกเนี่ยพอใกล้จะตายแล้วคอยนึก เนี่ย ไม่เคยฝึกทิ้งอารมณ์ ไม่ได้ฝึกละอกุศลเห็นไหม บาปอกุศลที่โยมเคยทำมันจะเข้ามาในใจเข้ามาในใจไอ้ตอนจะตายเนี่ยเอาละทิ้งไม่ลง โยมเอาง่ายๆโยมนั่งสมาธิแค่นาทีเดียวเดี๋ยวจะพานั่งสมาธิด้วย เอาแค่นาทีเดียวนะโยมจะคุมจิตให้นิ่งนะยังคุมไม่ค่อยอยู่เลย หลุดปั๊บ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 คิดโน่นคิดนี่แต่โยมคิดว่าตอนโยมจะตายนะโยมจะคุมจิตให้นิ่งอะยาก